รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาหารเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิต หากมีการใส่ใจในเรื่องการรับประทานอาหาร รู้จักเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็จะสามารถป้องกันและรักษาโรคได้ และในวันนี้พวกเรามี เก้า สเต็ปง่ายๆ ในการรับประทานอาหารที่จะช่วยให้ทุกๆคนห่างไกลจากโรคมาฝากค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
<sighs> ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ รู้สึกเหนื่อยๆไปเรียนก็ง่วงง่วง ขับถ่ายยังไม่เป็นเวลาอีกอะแก
แกไม่สบายหรือเปล่า ตัวร้อนปะเนี่ย
ก็ไม่นะ อะไรอยู่อ่ะ เออ กินอย่างไรให้ห่างไกลโรคทำได้ภายในหนึ่งวัน เฮ้ย น่าสนน่ะ น่าสนน่ะ
ถ้าน่าสนงั้นแกก็อ่านไปนะ ฉันจะไปเรียนก่อน
แกบาย อ๋อ ทำได้เพียงแค่สเต็ปสั้นๆ อ๋อ เอาล่ะ พรุ่งนี้ฉันจะลองทำดู ช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ยช้าแล้วโอ๊ยคานเนี่ย
ขี้ขาน
จะทำอย่างในหนังสือบอกเลยดีกว่า
สเต็ปที่หนึ่ง ดื่มน้ำเมื่อตื่นนอนก่อนทำกิจกรรมอื่นๆหนึ่งแก้ว แล้วควรดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วต่อวัน การดื่มน้ำหนึ่งแก้วเมื่อตื่นนอนนั้น จะช่วยปรับสมดุลต่างๆในร่างกาย ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิต ไต และระบบขับถ่ายดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้ร่างกายสดชื่น พร้อมที่จะทำกิจกรรมได้ตลอดทั้งวัน สเต็ปที่สอง รับประทานอาหารเช้าทุกวัน เพราะเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด ควรรับประทานอาหารเช้าทุกวัน อาหารที่ควรรับประทานในช่วงเช้านั้น ควรจะเป็นอาหารร้อนๆ เพราะในช่วงเช้าร่างกายยังมีธาตุเย็นอยู่ อาหารร้อนๆที่ควรรับประทาน เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก นมอุ่นๆ สเต็ปที่สาม หลังรับประทานอาหารเสร็จไม่ควรดื่มน้ำทันที สเต็ปที่สี่ รับประทานอาหารเสร็จไม่ควรรับประทานผลไม้ตามทันที สเต็ปที่ห้า เมื่อรู้สึกหิวหรือท้องว่าง ไม่ควรรับประทานกล้วย ส้ม และมะเขือเทศ สเต็ปที่หก รับประทานอาหารกลางวันที่มีพลังงานสูง ควรเป็นอาหารที่หลากหลาย และให้สารอาหารครบห้าหมู่
โอ๊ยง่วงนอนจังเลย ทำไงดี
สเต็ปที่เจ็ด เมื่อรู้สึกง่วง อาหารเหล่านี้แก้ง่วงได้ ฝรั่งบรอกโคลี ช่วยต้านความเหนื่อยล้าที่มาจากความเครียด แอปเปิลมันฝรั่ง ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวแดง ช่วยบำรุงประสาท สี่ ปลาทะเลที่มีโอเมก้าสาม เช่น ปลาทู ช่วยให้มีสมาธิและความจำดีขึ้น สเต็ปที่แปด อาหารเย็นควรรับประทานในปริมาณที่น้อยกว่าสองมื้อแรก และห่างจากเวลานอนอย่างต่ำสามชั่วโมง หากรับประทานแล้วนอน จะทำให้อาหารไม่ย่อย ท้องอืด ท้องเฟ้อ ไขมันสะสมบริเวณหน้าท้อง และอาจเป็นกรดไหลย้อนได้ สเต็ปที่เก้า เคล็ดไม่ลับในการรับประทานอาหาร
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอ
เฮ้ยแกไปทำอะไรมาดูสวยขึ้นเยอะเลยอะ
ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ก็แค่ทำตามหนังสือที่เธอบอกอะแล้วก็ออกกำลังกายบ้างเมื่อมีเวลา
หรออย่างนั้นฉันคงต้องไปทำตามบ้างแล้วแหละ
ก็ทำตามสิคะสำหรับผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็ปฏิบัติตามได้นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ฉันมองเห็นเธอ